สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะเราก็มาอยู่กับเจ้าเครื่องนะครับ Antminer L7 นะครับจาก Bitmain นะครับ ตัวนี้ก็เป็น L7 เนี่ยที่ราคาถูกที่สุดในรุ่นนะครับ ที่มีส่งของตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องที่มี แรงขุดนะครับ 8,800 mH นะครับ เป็น L7 รุ่นที่ถูกที่สุดในรุ่นนะ ตอนนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันขุดแล้วมันแรงแค่ไหนนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ มีอะไรบ้างในการทำงานขุดจริงๆ เป็นไงบ้าง หน้า setup ยังไงนะครับ หา IP ยังไงนะ เบื้องต้นก็ให้ดูองค์ประกอบนะ เหมือนคลิปที่แล้วคือมี power 1เครื่อง1ตัวนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ พร้อมพัดลมระบายอากาศ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ไฟ2ซอสนะฮะ แล้วก็พัดลมหน้า 2 ตัวนะฮะพัดลมหลัง 2 ตัวเป็น 12 เซนนะครับ แล้วก็ตัวของไฟ status ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ปุ่มนี้กันคือ IP Reporter นะครับ กับช่อง SD card อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ เป็นไว้สำหรับลงเฟิร์มแวร์ในอนาคต แล้วก็ปุ่ม Reset นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ Reset เครื่องให้เป็นค่า default โรงงาน แล้วก็ปุ่ม ไฟ status นะครับ Fault กับ Normal ไว้แสดง status ของเครื่องนะฮะ ว่าเครื่องมีปัญหาอะไรไหมนะครับ fault ก็จะทำเครื่องมีปัญหาคือติดต่อ pool ไม่ได้ร้อนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ normal คือเครื่องทำงานปกตินะ เราทำการเสียบสายแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะก็จะเสียบสายไฟนะครับ2เส้น อีกเส้นหนึ่ง เราก็จะผ่านตัวเครื่องนะครับ ของตัวเครื่องที่เป็น วัดไฟนะฮะวันนี้เราก็จะวัดไฟให้ดูว่า ไฟนะขึ้นประมาณเท่าไหร่นะฮะ ในการทำงานของเครื่องนะครับ แล้วก็ เสียงนับดังแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวเราเสียบเครื่องก่อนเลยนะครับ ไฟกระตุกนิดนึงนะครับ เวลาเสียบเครื่องนะฮะ หลังจากเสียบเครื่องนะครับ ก็จะทำให้เครื่องเนี่ยเริ่มพัดลมทำงานนะครับ เช็คพัดลมว่าทำงาน ทุกตัวหรือเปล่านะฮะทำงานทุกตัว ก็รอนะครับ รอเครื่องทำงานสักพักหนึ่งนะฮะ ก่อน ที่เครื่องมันจะรันปกติ มันจะบูตดังก่อนนะครับ แล้วก็จะเบา แล้วก็จะเริ่มบูตอีกทีหนึ่งเริ่มทำงานนะครับ เราก็มาหา IP เครื่องนะครับ ในการตั้งค่าเครื่องกันนะฮะ ด้วยเว็บนะครับ เราเข้ามาที่เว็บ Bitmain ก็ได้หรือว่า Google ก็ได้นะครับ แล้วก็ search คำว่า IP Reporter นะครับ search เหมือนคำนี้นะครับ ที่หน้าปุ่มที่มันยื่นๆออกมานะครับ IP Reporter เสร็จแล้ว search เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ในการโหลดโปรแกรม อันนี้อาจจะไม่ใช่เว็บ Bitmain นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถโหลดตัวนี้ได้เหมือนกันนะ เป็น Antminer Firmware Miner Tool โอเค ตัวนี้ก็สามารถโหลดเฟิร์มแวร์ได้เช่นกันนะฮะ เว็บนี้ หรือจะ เป็นเว็บที่เป็น เว็บ Bitmain นะครับเฟิร์มแวร์ที่เว็บ Bitmain ก็สามารถเข้าไปนะฮะโหลดได้นะครับ นี่เข้าเว็บ Bitmain มันก็จะมา support นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะ ถ้าเข้าผ่านหน้าเว็บก็คือไปที่ support นะครับ แล้วก็ไปที่เฟิร์มแวร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาหน้านี้เหมือนกันนะฮะ พอมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เรา เลือกนะครับเป็น ตัวของ Other นะครับ ก็จะเห็น ตัว tool ในการใช้งาน โอเค โทษทีนะครับ ตอนนี้ Bitmain เนี่ยเอา IP report ออกไปจากหน้านี้แล้วนะฮะ เรา search Google เอาเลยนะครับ search Google แล้วคลิกนะครับ มาที่ firmware นะฮะ ก็คือ search เสร็จปุ๊บเนี่ย อันแรกนะ IP report Big Miner นะ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมี IP report อยู่นะครับ โหลดเข้ามานะฮะ แล้วก็ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กด run นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็กด start นะครับ แล้วก็ตอนนี้เครื่องเบาลงนะฮะ เพราะว่ายังหา IP ไม่เจอนะครับ เราก็ทำการกดตรงปุ่ม IP report หน้าเครื่องตรงนี้นะฮะ จนขึ้นไฟเขียวแดงกระพริบ แบบนี้นะครับ พอกระพริบเสร็จนะครับ ก็จะขึ้น 192.168.5.157 นะครับ แล้วก็เอาก๊อปตรงนี้นะครับ มาไว้ที่ตัวหน้าเว็บนะครับ 192 157 นะฮะ เข้าก็จะถาม username password แล้วก็ใส่ root แล้วก็ root นะครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีหา IP address นะของเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเข้ามาที่ตัวของ status นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี pool นะครับ เครื่องก็ยังไม่ทำงานดีนะ เราก็ใส่ pool ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวของ ViaBTC นะครับ เดี๋ยวตัวเฟิร์มแวร์นี้เดี๋ยวผมปักไว้ ให้ใต้ลิงก์แล้วกันนะฮะ ตัว IP report ไม่ใช่เฟิร์มแวร์นะครับ ตัวโหลด IP report นะครับ แล้วก็ตัวนี้ขุดนะครับเป็น Dogecoin นะ เดี๋ยวเราจะขุดเข้าเวียนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวของตัว Doge ก่อนนะครับ Doge ไม่มีใช้ LTC นะครับ ตอนนี้มันจะขุดเป็น 2 เหรียญคู่กันนะครับ ได้ทั้ง Dogecoin และ LTC จะใช้เวียก็ได้หรือ Binance ก็ได้นะครับทุกคน ไปที่ไกด์นะครับของ LTC นะฮะ แล้วก็เอาค่านะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษานิดนึง เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับนำค่าต่างๆนะมาใส่ใน pool นะครับ อย่างขุดเข้าเวียก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็นำมาใส่ที่ pool แล้วก็ใส่name ของเรานะครับ ที่สมัครไว้นะ ตัวช่องที่3 password เป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ name เราก็สมัครไว้เป็น นะครับตั้งเองนะครับตรงนี้เป็นตัวเลขก็ได้เป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ dot ด้วย L7 นะครับ แล้วก็ เริ่มรันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของ Binance ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าใส่ยังไงนะครับ Binance Pool นะฮะ ในส่วนของ Binance เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ ตัว อันนี้ก็ยอมรับคุกกี้ไปได้นะครับ ตัวของ Earn นะครับ Earn ก็คือการจ่ายนะครับ ก็มาที่ Pool Binance นะครับ ตรงนี้นะ แล้วเสร็จแล้วนะครับ โอเคไปนะ เลือกไปที่ตัวของ Litecoin นะครับ มันก็จะได้ เขาจะบอกอยู่แล้วครับว่า 1 GH นะครับ ได้ประมาณ 0.001 0.01 LTC นะครับ หรือ 26 Dogecoin ต่อวันนะครับ reward ของเขานะ Mining fee 3% แต่ VIA จะถูกกว่านิดนึงคือ 2.5 นะครับ แต่ Binance จะดีตรงที่ว่ามันเอาไปเทรดได้เลยนะครับ แล้วก็ Copy นะ มาใส่นะครับ คล้ายๆกันนี่คือใส่ช่องที่ 2 เป็น Pool Binance นะครับ แล้วก็อันนี้ เราก็ตั้งตาม user name นะครับ ต้องล็อกอินก่อนนะ หลังจากล็อกอินแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัว miner นะครับ ตรง miner เนี่ยแหละครับ คือตัวที่เป็น username เราที่จะนำมาใส่กับที่เครื่องนะครับ เราสามารถไป gen ใหม่ตรงนี้ได้นะครับ สามารถ new ได้ new miner ได้นะครับ สามารถ สร้างชื่อ miner ของเรานะครับ ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ ทีนี้ผมสร้างชื่อที่เหมือนกัน แล้วก็เอา ค่าที่เหมือนกันเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก๊อปข้างบน มาใส่ได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นค่าอะไรก็ได้ครับ เราก็ใส่ไปมันเป็น option เฉยๆนะฮะ แล้วก็สามารถ save ได้เลย เครื่องก็จะ run นะครับด้วยตัว pool นะครับ ที่เราใส่เข้าไป จะ run pool แรกก่อนนะครับ ถ้า pool แรกล่มถึงจะมาขุด pool ที่2นะครับ Binance ขึ้นช้าเราก็เลยใช้ VIA เป็นอันแรกนะ เพื่อที่จะให้เห็นแรงขุดได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆของ L7 กันนะครับ มีเมนูอะไรบ้างนะครับ เครื่องเริ่มบูตแล้วนะครับ เวลาใส่ตัว username ตัว pool เสร็จนะครับ ตัวของ เมนูนะครับ ด้านบนก็จะบอกอัลกอริทึมที่ขุดได้นะครับ แล้วก็ ตัวของรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถกระพริบไฟนะครับ ให้เห็นไฟกระพริบหน้าเครื่องได้ว่าเครื่องนี้คือเครื่องไหนนะครับ แล้วก็มี ตัวของ dashboard นะครับ ไว้ดู status นะครับ ตอนนี้เครื่อง run อยู่ยังไม่ขึ้น status นะครับ แล้วตัวของ miner นะ ไว้สำหรับใส่ pool แล้วก็สามารถทำถ้ากดติ๊กนะครับ มันก็จะ fix รอบพัดลมนะครับ ถ้าไม่ติ๊กก็เป็น auto นะครับ แล้วก็ IP นะไว้สำหรับ fix IP ได้ ถ้าไม่ fix ก็ auto เหมือนกัน ถ้า fix ก็จะเป็น IP นั้นตลอดนะครับ แต่อย่าไปชนกับ IP อื่น ก็ทำให้ IP เครื่องอื่นมีปัญหา นะ ต่อไปนะครับก็ เมนู System นะครับ System เนี่ย จะมีเปลี่ยน password นะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยน login เข้าเครื่องนะครับ User เป็น User เดิม root นะครับ password อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้นะครับ ส่วนของอัปเกรดนะครับ ก็เป็นการอัพเฟิร์มแวร์นะครับ อัพเฟิร์มแวร์เข้าไป นะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ ก็จะเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่นะ อันนี้จะ keep setting เดิมไว้ก็ได้ หรือไม่ keep ก็ติ๊กออกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนของเมนูล่างก็จะเป็น log นะครับ ก็จะดู log การทำงานของเครื่องนะ log แรกก็คือเป็น log ปัจจุบันนะครับ ส่วนhistory log ก็เป็น log ในอดีตที่เคย run นะฮะ ประมาณนั้น วันที่มันจะมั่วๆหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้เป๊ะมาก เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับ control ที่เขาผลิตและ test มานะครับ ส่วนตัวของ เครื่องพอ run แล้วนะ ไปดูที่ dashboard นะครับ ก็จะเห็น status ของเครื่องแต่ตอนนี้ยังไม่ run โอเค แล้วก็มีปุ่ม 2 ปุ่มด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดเห็นตรงนี้นะครับ 2 ปุ่มด้านล่างก็คือจะเป็น restore นะครับ เป็น reset เครื่องเป็น default โรงงานนะครับ กับ restart เครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่อง run แล้วนะ ไฟเขียวกระพริบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมส่งอยู่ที่ 720,000นะครับ ถ้าเกิด pre-order อยู่ 600,000 กว่าๆนะครับ ถ้าใครสนใจ นะ ตอนนี้แรงขุดก็มา 9,000 mH นะครับ status ของด้านบนก็จะมีแรงขุดนะครับ network นะครับพัดลม อุณหภูมินะครับ แล้วก็แรงขุด real time แล้วก็แรงขุดเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ pool ที่มัน connect นะครับ ว่ามีปัญหาหรือเปล่า ร้อนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ run มานานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของ pool ที่ connect ได้นะครับ ก็คือ ViaBTC Binance นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแยกการ์ดนะครับ ก็จะมีการ์ด1การ์ด2การ์ด3มี3การ์ดนะ มี120ชิปนะครับครบนะฮะ แล้วตัวนี้เป็นความถี่ที่ใช้นะ จะน้อยกว่าตัวรุ่นพี่หน่อยนะครับ แรงขุดคาดหวังก็เลยน้อยกว่าตัวรุ่นพี่นะครับ อุณหภูมิก็เย็นกว่าตัวรุ่นพี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอเครื่อง run นะครับ ตอนนี้แรงขุดเฉลี่ยไป 9,600 นะตัว 8,800 ก็มีสวิงขึ้นมาถึง 9,500 ได้นะครับ มันจะมีสวิงอยู่ประมาณนี้แหละนะครับบวกลบนะครับ ตัว L7 นี้ก็ต้องยอมรับว่าสวิงเยอะกว่าตัวอื่นหน่อยนะฮะตัวนี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณดูแล้วน่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 นิดๆนะครับระหว่างนี้เราให้ดูการกินไฟนะครับ การกินไฟเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 1,600 วัตต์นะครับ รุ่นพี่ก็จะ 1,600 กว่านะฮะรุ่นนี้ก็จะ 1,600 วัตต์นะครับ อยากให้ดูขยาย นี่นะ 1,600 นะ 1,606 นะฮะก็ 1,606 นะครับ ก็ถ้าคำนวณนะครับ ตัวของการกินไฟนะครับ ก็ต้อง 1,606 คูณ 2 นะก็จะอยู่ 3,200 วัตต์นะครับ รุ่นพี่เลยก็จะ 1,400 นะ ตัว 9,300 นะ รองลงมาก็ประมาณ 3,300 นะครับ ตัวนี้ก็ 3,200 นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูแรงขุดต่อนะครับ แรงขุดเฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 9,300 mH นะครับ แรงขุด real time อยู่ 8,900 อาจจะมีสวิงขึ้นลงบ้างปกตินะฮะ รุ่นพี่มันก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 9,200 ตัว 9050 นะ แต่ถ้าตัวนี้ก็น่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับ ประมาณนี้ แรงขุดแต่ละการ์ดก็ประมาณ 3,000 นะครับ เนี่ย แล้วก็ความร้อนประมาณ 76 องศานะฮะ ต้องยอมรับว่าตัวนี้มันมีโอกาสในการ สวิงขึ้นลงเยอะกว่าตัว S19 นะฮะก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ ที่ เครื่องมีปัญหาเพิ่มขึ้นจาก S19 นิดนึงนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็เฉลี่ยเป็นการละ 3,000 นะครับ ต่อนะครับก็คือตัวนี้เป็นค่าชิปนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นจำนวนการติดต่องานของชิปที่มี error บ้างนะครับ อันนี้จะขึ้นเป็นปกติเพราะว่าใช้ความถี่ 1,700 เลยนะครับก็คือความถี่สูงนะ error ก็เลยเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็แรงขุดแต่ละการ์ดนะครับ แรงขุดคาดหวังนะ 2,900 นะครับแรงขุดที่ปัจจุบันนะครับ 3,000 แล้วก็อุณหภูมินะครับอุณหภูมิเนี่ย จะแก้นิดนึงมันเป็นไม่ใช่ PCB บอร์ดนะครับอันนี้อุณหภูมิด้านหน้านะครับเป็น ลมด้านหน้าเครื่องนะครับ ลมด้านหน้าเครื่องที่มีชิปอยู่ด้านหน้านิดหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นลมด้านหลังเครื่องที่ผ่านทุกชิปมาแล้วแล้วก็ปล่อยออกนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์จะมี4จุดนะครับ สองอันนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าบนล่างนะครับสองอันนี้จะอยู่ด้านหลังบนล่างเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ตอนนี้ก็เป็น status ชิปนะครับ ก็คือทำงานปกติทุกชิปนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรอบพัดลมนะครับที่ run อยู่นะก็อยู่เท่ากับรุ่นพี่เลย 5,700 รอบนะประมาณนี้ แรงขุดเฉลี่ยก็ 9,100 นะครับตัวนี้ ก็แรงขุดเฉลี่ยผมว่าประมาณ 9,100 นี่แหละตัวนี้นะ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่ราคาดีด้วยนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาวัดเสียงกันดีกว่านะครับ ว่า เสียงตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยมันก็จะมีสวิงบ้างนะครับแต่เฉลี่ยตอนนี้ 9,150 อันนี้เรามาวัดเสียงกันนะครับ ถ้าเกิดอยู่ติดกับตัวเครื่อง ประมาณ 84 เดซิเบลนะครับ 82 84 เดซิเบลนะครับถ้าติดกับตัวเครื่อง ถ้าเกิดไกลตัวเครื่องไปหน่อยนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ 79-80 เดซิเบลนะครับ ตัวนี้ ก็จะ ได้แรงขุดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ การกินไฟประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับว่า อันนี้การกินไฟก็ยังอยู่ที่ 1,600 นะ ประมาณฟุตหนึ่ง80นะใกล้ก็ประมาณ 84 เดซิเบล 83 84 อ่ะแรงขุดนะครับเฉลี่ยแล้วนะฮะก็ประมาณ 9,127 นะครับ real time ก็วิ่งอยู่ 8,800 8,200 8,000 8,200 9,000 9,000 กว่านะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้สัก 15 นาทีเดี๋ยวมาดูกันว่า แรงขุดเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับตัวนี้ หลังจากผ่านไปสักพักนะครับก็ได้สรุปนะค่าเฉลี่ยตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 9,000 8,900 8,900 กว่าเกือบ 9,000 นะครับ MH นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับแรงขุดเจ้าตัว 8,800 นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 MH นะฮะ ในประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ธรรมดานะ เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ ตัว รายได้นะครับกำไรกันนะเดี๋ยววันนี้เขาขอ ปิดตัวนี้ก่อนนะฮะ ปิดก็สามารถถอด ตัวของเครื่องนะครับ ได้นะครับก็ ถ้าถอดตัวด้านในนะเครื่องจะหยุดเลยนะฮะอาจจะกดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้มันระบายลมร้อนออกนิดนึงนะครับแต่ไม่อยากให้เพิ่งเครื่องทำงานนะครับเพราะว่าเครื่องทำงานก็จะทำให้เครื่องกลับมาร้อนอีกทีนะฮะ เราปล่อยแค่ให้ลมร้อนออกไปสักพักหนึ่งนะครับถ้าไฟดับปุ๊บก็ถอดออกนะ ประมาณนี้นะครับเพื่อระบายลมร้อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายได้ของเครื่องกันนะครับ ก่อนอื่นไปดูที่พูก่อนนะครับที่ขุดเข้ามานะ ว่าขุดเข้ามาได้ แรงขุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเรา login pool นะครับ login pool เสร็จนะครับก็ไปที่ Account ที่เราขุดนะครับ แล้วเราเลือกเป็น LTC นะ เสร็จแล้วก็นี่ครับขึ้นมานะแต่ว่า 8.7 นะฮะแต่ว่าต้องขุดนานกว่านี้สักหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแรงขุดเฉลี่ย นะครับก็อาจจะ ยังไม่ขึ้นเต็มทีเดียวนะครับมันต้อง อันนี้เพิ่งขุด15 นาทีแต่ว่า แรงขุดเต็มๆจริงมันไม่ถึง15 นาทีนะครับที่เข้าพูมันก็จะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็มาดูรายได้ของตัวเครื่องกันนะครับ งั้นเพื่อนอย่าเพิ่งตกใจนะเวลาแรงขุดเข้าพูลยังไม่เต็มนะครับมันต้องรอสักพักนะครับ เรามาดูรายได้ของตัว L7 กับ 8,800 กันนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ใช้ตัวของ 9,500 เพราะว่ามันไม่มีในระบบ 8,700 นะให้ 8,800 นะครับ ตอนนี้เฉลี่ยแรงขุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับก็ เราเอาตัวนี้นะครับคูณด้วย 34 นะครับบาทในค่าเงินตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้รายได้ของตัว L7 นะครับตัว 9,500 ก็อยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 8,700 นะเดี๋ยวเราหาร 9,500 ก่อนนะครับ แล้วก็เราทำการคูณนะครับด้วย 9,000 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 47,400 นะฮะ ในตัวนี้นะครับรายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับกี่เดือนคืนทุนนะครับถ้าเกิดมีของเลยจะอยู่ที่ 720,000 นะหาร 47,500 นะ 720,000 นะครับ หาร 47,500 ก็จะอยู่ประมาณ 15 เดือนนะครับ ตัวนี้ถ้าหักค่าไฟก็จะเหลือ 40,000 นะครับ 40,000 นะค่าไฟค่าฝากวางนะ 7,500 นะครับก็ 18 เดือนคืนทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดราคา Pre-order นะครับก็ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับลอง inbox มาก่อนได้นะ 660,000 นะครับ ก็จะ อยู่ที่ 16.5 เดือนคืนทุนนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เอาตัวที่มีของดีกว่านะครับได้เร็วนะ ประมาณนี้ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่อง CPU CPU จะอยู่ control นะครับแล้วก็มีชิปข้างในแล้วก็มี power ประมาณนี้นะครับ เสียงก็วัดไปแล้วนะครับแล้วก็การกินไฟนะครับทำให้ดูไปแล้วนะ ใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ inbox มาได้นะครับ แล้วก็ใครจะขุดใน Hash หรือ ViaBTC ก็สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับไม่มีผลอะไร นะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ